สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวที่สะพานข้ามกาลเวลานะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะ ทุกคน อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเบตรานะคะ มีความสวยงามมากนะคะ ทุกคน มีความสวยงามมาก เป็นหินปูนนะคะหินปูนดำแล้วก็หินทรายแดงนะคะ ทุกคนอย่ามีสะพานนะคะ มีสะพานเดินชมธรรมชาตินะคะ
หมู่เกาะเพตรา
เลียบหน้าผากับชายทะเลเนาะมีความสวยงามมากนะคะทุกคน เลียบเขาเลียบหน้าผานะคะเลียบเขา สะพานมีความยาว 3 กิโลเมตรนะคะ แต่เดินแป๊บเดียวนะคะ ไม่เหนื่อยเพราะว่าเดินชมธรรมชาติที่มีความสวยงามนะคะ สวยงามมากๆเนาะ ชมทะเลชมภูเขา และอย่าลืมชมเรานะคะ <laughs> สวยงามนะคะ ทะเล สตูลนะคะ จังหวัดสตูล จะมีสะพานนะคะสะพาน เลียบภูเขาเลียบหน้าผานะคะ หินดำนี่คือหินปูนนะคะ ทะเลก็สวยงามนะคะ สลับซับซ้อนสวยงามมากค่ะ นะคะธรรมชาติสวยงาม นี่คือจุดไฮไลท์เลยนะคะจุดไฮไลท์นะคะสวยงามมากๆตรงนี้นะคะ
มีคนรู้ตัวแล้ว
ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ
น้ำไปบังให้
สวยงามนะคะสวยงาม เดี๋ยวก็จะพาเดินไปนะคะที่ จุดข้ามเวลานะคะที่เกิดจากรอยแยกของเปลือกโลกนะคะรอยเลื่อนเนาะรอยเลื่อน มีความสวยงามมากๆนะคะทุกคน จุดนี้คือจุดข้ามกาลเวลานะคะ ที่สีแดงๆนั่นคือดินทรายนะคะ เป็นดินทราย เป็นทรายแดงนะคะ เป็นทรายแดงเนาะ เป็นไงคะ สวยไหมคะทุกคน
อันนี้ยุค
สวยงามนะคะสะพานเดินชมธรรมชาติ สวยงามมากนะคะ ฟังเสียงลมเสียงคลื่นนะคะ ฟังเสียงลมเสียงคลื่น